ก็มาถึงเมนูที่น่าสนใจอีกหนึ่งเมนูนะครับแม้ว่าจะเป็นเมนูพื้นๆแต่ก็มีกลเม็ดเคล็ดลับมากมายเมนูนั้นคือน้ำพริกกะปิครับ ถ้าเราพูดถึงน้ำพริกภาคกลางแล้วเนี่ยน้ำพริกที่สำคัญที่สุดแล้วก็กลายเป็นน้ำพริกแม่บทของน้ำพริกอื่นๆอีกมากมายเนี่ยนั่นคือน้ำพริกกะปิครับถ้าเรามีน้ำพริกกะปิเติมกระท้อนลงไปกลายเป็นน้ำพริกกระท้อนครับและน้ำพริกกะปิเองก็ยังสามารถเอาไปตำกับหมูสับแล้วก็มะขามอ่อนนะครับแล้วก็นำไปผัดนะครับกลายเป็นน้ำพริกมะขามผัดเห็นไหมครับน้ำพริกกะปิน้ำพริกแม่บทที่มีความสำคัญมากๆเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำและส่วนผสมกันครับ ครับผมทีนี้เรามาเริ่มหั่นเตรียมของกันเลยนะครับตัวที่สำคัญที่สุดตัวนี้ก็คือมะอึกครับวิธีการทำคือเราต้องตัดขั้วแล้วก็ไปที่ก๊อกน้ำนะครับแล้วเอามีดค่อยๆขูดเอาขนออกทั้งหมดนะครับเมื่อขูดขนออกทั้งหมดแล้วจะได้ลักษณะแบบนี้นะครับแล้ววิธีการใช้นะครับตัดขั้วทิ้งเล็กน้อยแล้วก็ซอยเป็นชิ้นเล็กๆครับ มะเขือเหลืองนะครับผ่า เนื้อมะเขือออกมาครับ แล้วก็ซอยเส้นครับ ต่อไปเรามาเตรียม ผักชุบไข่ทอดนะครับมะเขือยาวนะครับ หั่นเฉียงครับ ความหนาประมาณครึ่งเซนครับ แผ่นความกว้างประมาณ1นิ้วครับส่วนชะอมนะครับเด็ดใบต่อไปเดี๋ยวเรามาหั่นกุ้งแล้วก็เตรียมน้ำโขลกน้ำพริกกันครับ เดี๋ยวเรามาโขลกน้ำพริกกันครับแต่ก่อนจะโขลกน้ำพริกเนี่ยตัวมะเขือเขาจะดำนะครับและทำให้น้ำพริกเราดำไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือเราก็จะบุบตัวมะเขือ พวงนี้ก่อนนะครับ บุบให้เขาแตกพอเขาแตกแบบนี้เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็จะตักแช่ในน้ำเกลือครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะเริ่มทำการโขลกน้ำพริกนะครับ จังหวะนี้จะเป็นการกึ่งกดกึ่งเคล้านะครับเราจะไม่ตำรุนแรงแล้วนะครับ ทีนี้เราเริ่มมาทำมะเขือชุบไข่ทอดนะครับไข่ใส่กระมังนะครับ ไฟอย่าแรงมากนะครับเดี๋ยวไข่จะไหม้ หั่นประมาณ1นิ้วครับ แล้วก็หั่นเฉียง45 องศาครับ แล้วก็บิดขึ้นเล็กน้อยนะครับมีดตัดก้างตรงกลางนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟกันครับ สุดท้ายนะครับตัวน้ำพริก ที่เป็นพระเอกของเรานะครับเรานำมาบรรจุใส่ถ้วยครับ ครับเรียบร้อยครับน้ำพริกปลาทูครับ เสร็จแล้วนะครับน้ำพริกกะปิน่าทานมากเลยนะครับวันนี้เราได้เรียนรู้ทั้งการทำน้ำพริกกะปิการเตรียมผักทอดปลาทูไข่ชะอมมะเขือชุบไข่ทอดนะครับน้ำพริกกะปิยังไปต่อยอดเป็นน้ำพริกอื่นๆได้อีกมากมายในน้ำพริกของภาคกลางนะครับลองเรียนรู้และฝึกฝนกันดูนะครับ